มีช่องแล้วช่องแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nana Channel วัน ตอนนี้เรามากางเต็นท์นอนนอกบ้าน เราจะนอนจริงนะคะ
<laughs>
เราไม่ได้นอนปลอม จะนอนวันนี้เลย
เลย นอนวันนี้เลย
ทำไมนะแม่หนา
จัดไป
เย้ พ่อขาจะนอนวันนี้นะ
นอนต้องนอนจริงๆด้วย
ใช่ ถ้าเราไม่นอนเราต้องเราต้องให้น้องนอนด้วย
หลับจริงๆด้วย
ต้องจริง เพราะว่า บ้านเนี่ยซื้อราคาแพงมากเลยนะ
เออ
มานากับพ่อช่วยทำเองนะ
เต็นท์ก็ขนาดพอดีกำลังดีเลยค่ะ ว้า อย่า อย่าทำ อย่าทำไมลูก ตกใจเลย โอ้
แม่แม่
เต็นท์นี้กว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะยาวสองร้อยเซนติเมตร สูงก็หนึ่งร้อยเซนติเมตรพอดีสำหรับสองคนก็ถือว่าใหญ่พอควรเลยค่ะ คุณภาพก็ดี ดีมากเลยค่ะเด็กๆชอบกันเลยทีเดียว
นอนกับท่านนาว
ใช่ เราจะมาเปิดน้องมันจะมี มีมุ้งด้วย นี่นะข้างใน
แม่
ครับว้าวโยชอบไหมลูก
ดับ
ชอบมากไหมครับ ชอบมากถ้าชอบให้ตบมือ
วี
พี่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 
แม่
คะ
ปิดไว้ ปิดไว้เผื่อน้องจะออก
น้าชอบมากไหมคะ
ออกมาให้แม่จะปิด
ชอบ โยระวังล้มลูก
บอกว่าให้ปิดไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องจะเข้าไปอยู่
เข้า ให้เราเข้าเราต้อง
มานัดเตรียมอะไรไว้บ้างข้างในนี้
มีเตรียมหมอนแล้วก็ผ้าห่ม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมอาหารอย่าลืมน้ำอย่าลืมนมไปเอานมแป๊บนึง
เดี๋ยวหนุ่มแป๊บหนึ่ง โจจะนอนกับพี่มะนาวไหมลูกวันนี้ นอนกับพี่มะนาวหรือเปล่า
เราจะมีลูกโป่งเล่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปเล่นบ้านยายลูกอันนี้นะ
อันนี้นะคะเรียกว่าลูกโป่ง
เออ
มันใส่น้ำไม่ได้แต่ว่าจะมีอันที่มันใส่น้ำได้
ลูกป่นตัวหนอน
เราจะเอา พ่อพ่อจะนอนจริงนะพ่อไม่ได้นอนซ้อมจะนอนกับแม่
<laughs> เด็กคนนี้รู้สึกจะจะชอบมากเลย โอ้โหมันจะมีที่แขวนนะคะ นี่เราจะมีพัดลมด้วยนี่จะมีพัดลมแล้วก็ส่องไฟได้ด้วยนะคะเดี๋ยวห้ามดึงนะลูกเดี๋ยวพัง
อันนี้คือนมเราเตรียมนมมาแล้ว
เออ
หนึ่งกล่อง เราเตรียมนมมาหนึ่งกล่อง
มีนมด้วยนะคะ โอ้ถ้าเราร้อนเราก็จะมีพัดลมเป่า
อันนี้คือนมเรา
นมพี่มะนาวนะคะนมดื่มนมก่อนนอน
จะเพิ่งดื่มเพราะว่าเดี๋ยวเอาไป
อืม
One.
ดื่มตอนนอน
อืมใช่ มีพัดลมด้วยนะครับ มันเย็นไหมโย มันเย็นอยู่ใช่ไหมคะ
เยี่ยม
<laughs> ระวังล้มมาลูกนะ
แม่ขา ขอเอานมโยหน่อย
พอแล้วพอแล้วนมโย
ไม่
โยกินมาแล้วโยกินแล้ว
ไม่ต้องให้ไม่ค่ะแม่เตรียมนมส่วนน้องอยากกินตอนกลางคืนไง
อ๋อ
เอาให้หน่อย
มันอยู่ในกล่องใหม่ลูกเราต้องใช้คัตเตอร์ ตัด ที่เราไปเลือกซื้อมันจะมีอยู่ สองแบบ มีสีน้ำเงินกับสีแดงอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลือง เด็กคนนี้จะดีใจ โอ้โห เต็นท์นี้เราจะไปเตรียมเขาดาวที่บ้านบ้านใครนั่นน่ะ
คุณตาคุณยาย
ตาคุณยาย
ไปเลยนะ
อ้าว มีของเล่นด้วย
แม่คะปิดให้หน่อย
โอเคเราจะปิดแล้วนะคะ
ปิดมุ้ง
คืนนี้พี่มานาว่าพี่คืนนี้พี่นาจะนอนเต็นท์ข้างนอกบ้านนะคะ
กับแม่
กับแม่ใช่ไหมคะ
ไม่นะ
โอเคบอกลาเพื่อนๆหน่อยค่ะอย่าลืม
กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Mana Channel นะคะ
ใช่ค่ะสวัสดี
Happy New
Year
ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก
สุขสันต์วันปีใหม่เดย์นะคะ
ๆเย้มีความสุขร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด
เยี่ย เอ็ด
bye bye โย bye bye ลูก bye bye ส่งจุ๊บด้วยยูโยส่งจุ๊บด้วยยิ้มหวานด้วยทำตาม <laughs> โอ้ โยมันจะพังโย โยจะพังแล้วอืมโอเค bye bye แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ